มาตัดต้นไม้กันเถอะ ตัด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 แฟบตัดแฟบตัดแฟบตัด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 แฟบตัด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 แฟบอ๋อ ตัดแฟบอ่ะเอ้าเหลืออีกอันไม่ตัดแล้วตัดแฟบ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 โอ้ยแฟบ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 อ่ะเวลาทำโต๊ะครับลูก เราจะทำขวานไม้กันนะฮะ ที่ขุดต้นไม้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะขวานไม้เปล่าวะไม่รู้ดิอ่ะ ตัดต้นไม้กัน เอ๊ะไม่เอาดีกว่าสร้างบ้านก่อน อ๋อแต่เวลาสร้างบ้านนั้นหรูหราของสบายจุกลู เฮ้ย มืดแล้ว สวินยาอิตาปกเต้ อ่ะถึงบ้านสักทีโอ้โห บ้านสบายลาเฮจุกดู นอนดีกว่า เธอ อามาตะเกอร์ ได้เวลาไปขุดเหมืองกันเย่ ไปวิ่ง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  วิ่ง วิ่ง เฮ้ยมีลาวาด้วย ไม่สนนะสไลด์ลื่นเลย เฮ้ย มันมืดจริงๆเลยในถ้ำเนี่ย โอ้แร่เต็มเลย แฟบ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 โอ๊ย ไอ้น้องดิวะ
เฮ้ยขึ้นดีกว่า มาละ เอ้าที่นี่ที่ไหนเนี่ย บ้านคนเนี่ยระเบิดดีกว่า
เสร็จเจิญ
ลาก่อน
เอ้ย ไปบ้านกว่านะ วิ่งวิ่ง ไอ้เหี้ยสะดุดต้นไม้ไอ้เหี้ยอ้าวบ้านกู บ้านกู บ้านกู แป๊บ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 กูเพิ่งไปแป๊บมาสองทีไอ้เหี้ย สนุกสนุกหน่อยพันธมิตรหัวคุณ